สายหวานที่ใส่ใจสุขภาพฟังดีๆ ช่วงเวลานี้คือช่วงที่คุณต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของน้ำผึ้งเดือนห้าของน้ำผึ้งสดใส่ใจ น้ำผึ้งเดือนห้าเนี่ยมันเก็บในช่วงที่ฤดูร้อนอากาศแล้งจัดๆ มันจึงมีความชื้นต่ำและเก็บไว้ได้นานกว่าปกติ แล้วมันมีความเข้มข้นสูง ด้วยปริมาตรที่เท่ากันมันหวานกว่าน้ำผึ้งทั่วไป แต่สิ่งที่ไม่หายไปคือคุณสมบัติทางยา เรายังคงมีกรดอะมิโนที่เรียกว่าทริปโตเฟน ช่วยเป็นสารตั้งต้นให้กับการผลิตฮอร์โมนเซโรโทนิน ซึ่งช่วยในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน และเมลาโทนิน ซึ่งช่วยในเรื่องของการนอน เรายังคงมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะแยะมากมายที่ช่วยชะลอวัยและป้องกันมะเร็ง เรายังคงมีโพรไบโอติกส์ที่เข้าไปช่วยสร้างสมดุลลำไส้ และเรายังคงมีน้ำตาลฟรุกโตส ซึ่งเป็นฟรุกโตสธรรมชาติ ไม่ใช่ฟรุกโตสที่คนสร้างขึ้นเหมือนพวกฟรุกโตส corn syrup ทั่วไป ฟรุกโตสพวกนี้เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดียว ร่างกายสามารถเอาไปใช้เป็นพลังงานได้เลย ทั้งหมดเหล่านี้อยู่ในน้ำผึ้งสดใส่ใจ น้ำผึ้งเดือนห้า มีให้คุณจับจอง pre-order ได้ตั้งแต่บัดนี้ถึง สิบ พฤษภาคมเท่านั้น ติดต่อเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของน้ำผึ้งเดือนห้าของใส่ใจด่วน ตั้งแต่วันนี้ตาม contact ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้ สวัสดีครับ